เรียงรายคล้ายได้ธรรม ดูกิริยาของผู้ทำแล้วเหมือนผู้ได้ทำ แต่กิริยาของกรรมยังอยู่ที่เราอีกมากมาย ที่จะต้องรู้จักฝึก เข้ามาสู่ที่นี้ทุกคนนี่ถือว่ามาฝึกสติ ฝึกสติให้มีการรำลึกขึ้น เช่นรำลึกถึงคุณ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ รำลึกถึงคุณบิดามารดา รำลึกถึงวงวานสาคนาญาติ รำลึกถึงผู้ที่อุปการะอุปถัมภ์ รำลึกถึงกรรมดีกรรมชั่วที่เราสร้างขึ้น การรำลึกก็ได้ชื่อว่าเป็นการ แสวงหาความรู้ ต่างคนต่างนึกขึ้นมา เพื่อให้เกิดเป็นความรู้สึก เขาเรียกว่าสัมปชัญญะ ถ้ามีสติ คือหมั่นระลึกอยู่เสมอ เราก็จะกลายเป็นคนผู้รู้ สืบตนของตนเองขึ้น คือเราอยู่ในฐานะมนุษย์ผู้มีสติ ก็ต้องฝึกให้รู้จักคำว่ามีสติ เรามาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์แห่งพระรัตนตรัย ถ้าเราไม่มีการระลึกถึงเรื่ององค์พระรัตนตรัย ก็จะทำให้เรานั้นขาดสติ ขาดความรู้สึก เมื่อคนเราขาดสติขาดความรู้สึก ก็จะกลายเป็นคนเลอะเทอะ ไม่มีระเบียบ ไม่มีแบบอย่าง ไม่มีสิ่งที่ดีงามที่จะกระทำขึ้น เพราะเกิดขึ้นจากเราขาดสติขาดสัมปชัญญะ นี่เป็นเหตุใหญ่นะไม่ใช่เหตุเล็กๆ เหตุที่จะทำให้คนเราดีหรือชั่ว มันอยู่ที่การรำลึก อยู่ที่การใช้สติ ถ้าคนเราขาดสติ นิสัย ที่ขาดเหตุขาดผล นิสัยที่ขาดความรู้ นิสัยที่ขาดปัญญามันก็จะเกิดขึ้น ถึงเขาเรียกว่าความประพฤติของพวกอวิชชา เราก็ไม่ได้อยู่ในฐานะ เผ่าพงพันธุ์ของโคตมะ หรือเผ่าพงพันธุ์แห่งองค์พระโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะเราขาดนิสัยของพระพุทธเจ้า ขาดนิสัยหลักธรรมโคตมะ เพราะเหตุที่เราขาดสติ ทำให้เราขาดความรู้สึก คนเราต้องมีจิตสำนึก ทำอะไรต้องให้มีสติ ทำอะไรต้องให้รู้สึกตัว ถ้าเรามีสติมีความรู้สึกตัวอยู่เราก็คงจะดึงเอานิสัยของพระไปใช้ นิสัยของพระก็แปลว่า ผู้เฉยผู้มีระเบียบ ผู้มีวินัย ผู้ที่ได้ชื่อว่ากลั่นกรองมาดีแล้ว ในกิริยาของธรรม ไม่ว่าความประพฤตินั้นจะแสดงออกมาทางกาย หรือแสดงออกมาทางวาจา เขาก็จะมีนิสัยที่ดี เขาเรียกว่าเอานิสัยพระไปใช้ อย่างเป็นต้นว่านั่งสมาธิ ขณะนี้เรากำลังนั่งสมาธิ นิสัยของพระต้องเฉย นิสัยของพระต้องอดทน นิสัยของพระต้องมีสติ ต้องมีความรู้สึก ถ้าเราไม่เฉย เราไม่อดทน เราก็จะกลายเป็นคนเลอะเทอะ ที่เขาเรียกว่าใช้นิสัยตน เพราะนั้นเราต้องจริงใจต่อสิ่งที่เรามาศึกษาปฏิบัติธรรม เราหนีกรรมกันมาถึงตรงนี้ ได้ชื่อว่าเป็นผู้ค้นพบ แนวทางแห่งธรรม เราก็ควรจะเอาแนวทางของธรรมนี้ไปนำชีวิต ไปนำความประพฤติ ในฐานะที่เรานั้น มีสติรู้จักกรรมและมีสติรู้จักธรรม ถ้าพูดอย่างนี้ ผู้ปฏิบัติจะไม่เข้าใจ ก็คงจะช่วยเหลืออะไรไม่ได้ เพราะขณะนี้เราใช้จิตที่ประกอบไปด้วยสติและสัมปชัญญะ ที่จะมาหล่อหลอมชีวิตหรือความประพฤติของตนเองนั้น ให้เป็นบุญเป็นบารมี เป็นสิ่งที่ดีงาม แต่ถ้าเราขาดสติขาดสัมปชัญญะเราคงจะไม่ได้ดี เราควรจะมีสติรู้จักรำลึกถึงลักษณะการเปรียบเทียบ ระหว่างนิสัยของพระ และนิสัยของตน ที่เขาเรียกว่านิสัยธรรมนิสัยกรรม ว่าตรงกันหรือว่าผิดจากกัน ในฐานะที่เรานั้นมีความศรัทธา คือมีความเชื่อ มีปัสสาทะ คือความเลื่อมใส ก็ต้องรู้จักเปรียบเทียบขึ้น การเปรียบเทียบจะทำให้รู้ดำรู้ขาว จะทำให้เรารู้ยาวรู้สั้น จะทำให้เรารู้สึกว่าผิดและถูกขึ้น ควรและไม่ควร ในคำหนึ่งของพุทธศาสนาที่มีคำที่ทำให้คนเรานั้นเป็นพระหรือเป็นสมณะ หรือว่าเป็นผู้มีศีลมีธรรม ที่เขาเรียกว่าความประพฤติที่ถูกต้องกาลเทศะ ระหว่างความประพฤติของกรรมและความประพฤติของธรรม ต้องให้รู้จักกาลเทศะ อริยเจ้าที่ท่านประเสริฐ หรือว่าพระสงฆ์ที่กำลังเป็นอริยะ กำลังประพฤติอยู่ ก็ล้วนแล้วแต่ว่าเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะ เพราะการมีสติมีสัมปชัญญะนั้นเราจะเห็นถึงรูปรอยแห่งการสืบ สมัยพระพุทธเจ้าทรงอยู่ในกรุงกบิลพัส ทำไมจึงออกบวช ทำไมจึงทิ้งเมืองทิ้งวัง ทิ้งวงวังสาขนาญาติ แม้กระทั่งพุทธบิดา เหตุเกิดขึ้นจากลักษณะ มีสติ มีสัมปชัญญะ เมื่อมีสติมีสัมปชัญญะ มีการเปรียบเทียบ ระหว่างความสงบ และก็ความวุ่นวาย จึงทำให้พระพุทธองค์นั้น ทรงเข้าใจถึงลักษณะ ธรรมะกับคำว่ากรรม หรือธรรมะ หรือโลกหรือธรรม ถ้าท่านไม่มีสติท่านจะออกบวชได้ไหม เหมือนเราทุกคน ถ้าไม่มีสตินี่จะมาวัดได้ไหมจะมาบวชได้ไหม จะมานั่งบำเพ็ญตนอย่างนี้ได้ไหมถ้าเราไม่มีสติ เรามีมาแล้วตั้งแต่ที่อยู่ คือที่เดิม จนกระทั่งเรามานั่งเพื่อใช้สติรำลึกให้มากขึ้น ว่าเรามาทำอะไร เรามาใช้นิสัยของใคร ใช้คำสอนของใคร เราใช้คำสอนของพระพุทธเจ้าหรือว่าใช้คำสอนของตนเอง ให้เรานั้นรู้จัก มีสติมีสัมปชัญญะขึ้น จะทำให้เรานั้นเกิดอะไรขึ้นอีกอย่างหนึ่งภายในจิตหรือความรู้สึกของเรานั้นก็คือความเพียร ทำให้เกิดเป็นความเพียรอุตสาหะมีความมานะที่จะทำดีขึ้น เพราะการมีความเพียรมีอุตสาหะก็จะต้องประกอบไปด้วยความรู้คือปัญญา ถ้าไม่มีปัญญาไม่มีอุตสาหะ หรือว่าไม่มีความเพียร ก็เท่ากับเรานั้นไม่มีสติมีสัมปชัญญะ ซึ่งมันจะขาดหายไปหมด นะเพราะฉะนั้น เรื่องราวของสติ ที่แปลว่าเรารำลึกกันได้อยู่ สัมปชัญญะรู้สึกตัวอยู่ เป็นเรื่องเดิม ที่เราจะต้องทำความเข้าใจให้มากๆไม่ใช่ว่าเราห่มผ้าเหลืองผ้าขาว หรือเป็นอุบาสกอุบาสิกาแล้วจะใช้ได้การจะใช้ได้หรือไม่ได้ ขึ้นอยู่กับการเปรียบเทียบของนิสัยโลกนิสัยธรรม แน่นอน เรามาจากนิสัยโลก เราไม่ใช่เป็นนิสัยธรรม ถ้าเรามีนิสัยของธรรมคงไม่ต้องแก้กันขึ้น คงจะไม่เกิดวิจิกิจฉา คงไม่ต้องมามีความเพียร นะเพราะฉะนั้นเรามาฝึก จริตโลกให้เป็นจริตธรรม ฝึกความรู้ที่เรามีทางโลก เพื่อจะฝึกให้มีความรู้ทางธรรม เพราะนั้นในคำที่เรียกว่า หนีกรรมมหาธรรม เราจะต้องถามรู้เสมอว่า หนีมาทำไม หนีมาเอาอะไร เราหนีมาเพื่อการคล้องกรรม หรือว่าหนีมาเพื่อจะคล้องกรรม หรือมาหากรรมกันที่นี้ เราทุกคนนั้นจะต้องมีสติ มีสัมปชัญญะ ถ้าขาดสติสัมปชัญญะแล้วเราก็ ธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่เขาเรียกว่าบุพลัง หรือธรรมอนันตัง คือธรรมของพระอริยเจ้านั้นจะไม่เกิดขึ้นในนิสัยของตนเลย ไม่ว่าเราจะบวชเรียนมาสักเท่าไหร่ ไม่ว่าเราจะเข้าวัดกันมาสักเท่าไหร่ นิสัยต่างๆนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลง เพราะขาดจากการมีสติมีสัมปชัญญะ ตั้งตนมาเพื่อความประพฤติธรรม ถ้าไถ่ถามตามบุคคล เราก็จะต้องบอกแบบนั้น ตั้งใจมาเพื่อประพฤติธรรม ไม่ใช่ตั้งใจมาเพื่อหาเรื่องหรือหากรรม ไม่ใช่ตั้งมาเพื่อแสวงหาความสุขให้แก่ กายและก็จิตของตนเองในลักษณะการบำเรอ เรื่องกินเรื่องนอน เพราะฉะนั้นถึงท่าป่าช้าสาง การถึงท่าของพระจะต้องมีการไถ่ถาม ถ้าพระพุทธองค์นั้นยังทรงมีพระชนชีพอยู่ ก็จะทรงไถ่ถามพวกเราว่าเธอต้องการอะไร เธอมาถึงตรงนี้เธอต้องการอะไร เธอมาหาพระเพื่ออะไร เมื่อเราให้ใจความหรือคำตอบจากพระพุทธองค์แล้วท่านก็จะแนะนำขึ้น นั่นโคนต้นไม้นี่ที่สงัด เธอจงบำเพ็ญประโยชน์ให้เกิดเป็นความสุข แก่กายและก็จิตของตนเอง เพราะว่าทางเส้นนี้พระพุทธองค์ก็ทรงทำมา โคนต้นไม้ที่แจ้งหรือความสงบ จึงมีคำที่เรา ได้ยินได้ฟังกันอยู่เสมอเลยว่า นัตติสันติปลังสุขขัง สุขอื่นนอกจากความสงบไม่มี ตั้งใจฟังธรรม บรรยายธรรม เพื่อที่จะให้รู้เกร็ดของธรรม แนวทางของธรรม แต่เราจะมีความรู้ความสามารถแค่ไหน ขึ้นอยู่อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือจิตที่หมั่นประกอบสติสัมปชัญญะขึ้น สำนึกตัวขึ้น ก็จะทำให้เรานั้นสงบลง กรรมนี่ก็แปลว่าไฟ กรรมแปลว่าเหว กรรมแปลว่าทุกข์ กรรมแปลว่าทรมาน ถ้าเราไปอยู่ในลักษณะกองไฟจริงๆตกเหวไปจริงๆทรมานเราจริงๆ เราจะทุกข์แค่ไหน เราเองนั้นก็มีความทุกข์กันมา ได้ตกเหวกันมาแล้ว ได้คล้องกรรมกันมามาก ได้สะสมกรรมกันไม่ใช่น้อย ไม่ว่าจะเป็นพระเป็นเณรเป็นแม่ชีหรือญาติโยม คงไม่ปฏิเสธเรื่องกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของตนเอง ที่เคยสร้างไว้ในโลก ถ้าเราคิดจะเบาบางให้จากกรรมทั้งหลาย สิ่งที่ดีที่สุด ก็คือความสงบ ลอยมีสงบให้แล้ว การนั่งก็ดียืนก็ดีเดินก็ดี นั่นเป็นเรื่องของความสงบทั้งหมด หมั่นรำลึกถึงองค์พุทโธ คือองค์พระพุทธเจ้า หมั่นรำลึกถึงคำสอนของท่านที่เตือนสติเราอยู่ หมั่นนึกถึงแนวทางของท่านที่ให้เราเดิน ก็จะทำให้เรานั้นมีการเบาบางจากกรรม เพราะว่าการประพฤติธรรมนั้นเขาบอกไว้แล้วว่า ทำให้เกิดเป็นอโหสิกรรม หรือทำให้กรรมนั้นเบาขึ้น จากสิ่งที่เคยทำมาเป็นลักษณะงดเว้นธรรมการงดเว้นเรื่องของกรรมทั้งหลาย ก็ต้องอาศัยนี่แหละ คือคำสอนพระพุทธองค์ ยังมี นานาจิตอีกมากมากายกองที่เราคำนวณไม่ถูกว่าจิตของสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้เท่าไหร่ ที่ยังไม่ค้นพบคำว่าที่สงบของกรรม เราเจอแล้วที่สงบของกรรม แต่ทำไมเราไม่ยิ่งด้วยความเพียร เราจะต้อง สร้างความเข้าใจเรื่องของสติสัมปชัญญะและการสะสม และการเปรียบเทียบ ที่เขาเรียกว่าฝึกให้เกิดเป็นพละกำลัง ฝึกสติฝึกสัมปชัญญะ ฝึกขันติฝึกสัจจะฝึกเนกขัมมะ ฝึกความเพียรฝึกปัญญา ฝึกให้รู้จักดีจักชั่ว เนี่ยที่พูดมาทั้งหมดนี่เป็นเรื่องต้องฝึกทั้ง ไม่ใช่เป็นเรื่องฟังนะ ฟังนั่นคือการบอก ให้เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรกันบ้าง ระดับอย่างเรานี่ตามหลักธรรมเขาเรียกว่า ระดับชั้นปริญญา อัฏฐปริญญาหก อัฏฐะก็หมายถึงแปด โลกธรรม8ประการซึ่งประกอบไปด้วยลักษณะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องฝึกให้รู้และเข้าใจ เราจะได้มีการละการวางขึ้น ถ้าเราไม่ฝึกให้มีความเข้าใจเราละวางไม่ได้หรอก ให้ห่มผ้าเหลืองขาดเป็นร้อยๆผืน ให้บวชไปกระทั่งตาย ให้ห่มผ้าขาวหมดไปเป็นมัดๆให้ญาติโยมเดินเข้าวัดกระทั่งตายคาวัด ไปไม่ได้หรอกฝึกไม่ได้หรอก เพราะเราขาดความรู้ เรื่องราวของการเปรียบเทียบระหว่างโลกและธรรม ดูสินะพระชีญาติโยมเข้าวัด บวชแล้วทำไมต้องสึก เข้าวัดทำไมต้องกลับบ้าน บางครั้งพระแม่ชีก็มามีความสัมพันธ์กันในด้านของชู้สาวภายในวัด เกิดมารักกันชอบกันหลงไหลใฝ่ฝันกัน นั่นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุที่ขาดสติสัมปชัญญะแห่งการเปรียบเทียบ ระหว่างโลกระหว่างธรรม ความไม่เข้าใจความไม่รู้แท้ ในเรื่องของกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ความไม่รู้แท้ของคำสอนพระพุทธเจ้า ความไม่รู้แท้ของเหตุผล ความไม่รู้แท้ของแนวทาง ทำให้คนเราอัปยศ ทำให้คนเราวิบัติ จึงเรียกว่าผิดปกติขึ้น ถ้ามีความรู้ดีเนี่ย มันจะเกิดเป็นลักษณะกาลเทศะ ในความประพฤติของตน ไม่ว่าจะเป็นเช้าสายบ่ายค่ำ เขาจะรู้จักควบคุมความประพฤติให้ถูกต้องกาลเทศะ ที่เขาเรียกว่ากิจกรรม หรือความประพฤติของตน
ส่วนบุญกุศลในครั้งนี้ขอพระนำคำสั่งสอน
เราทุกคนต้องหัดขยายตัว
อาจารย์ วิสุทธิ์คุณจาระบรรดาผู้
เราทุกคนนั้นต้องหัดฝึก
เจ้ากรรมนายเวร
ไม่ใช่ผู้พูดนี่จะไปฝึกให้ เคยพูดมาตั้งแต่ต้นเลยว่าพระพุทธเจ้านั้นทรงเป็นสัทธาเทวมนุสสานัง คือเป็นครู เป็นบรมครู เป็นพระศาสดา เป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระอริยะเป็นพระอรหันต์ เป็นพระอนันตชิน คือเป็นผู้ที่รอบรู้ ในสามโลกจักรวาล ถ้าจะเปรียบสามโลกจักรวาลก็หมายถึงลักษณะ มนุษย์โลกพรหมโลกเทวโลก ถ้าจะเปรียบเทียบเหมือนตัวเราก็คือ รู้เรื่องกายรู้เรื่องจิตรู้เรื่องอารมณ์ เมื่อท่านมีความรู้ที่แน่แล้ว เราพิสูจน์แล้ว เราก็ต้องฝึกตามท่าน เรามาฝึกตามท่านหรือจะมาฝึกตามเรา ถ้าฝึกตามเรามันก็ไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นสาระ ขี้เถ้ามายังไงมันก็เป็นขี้เถ้าอย่างนั้นแหละ นิสัยมายังไงมันก็เป็นนิสัยเดิมนั่นแหละ นิสัยเห็นแก่กินแก่นอนมายังไงมันก็เป็นคนกินคนนอนอย่างนั้นแหละ นิสัยที่ชอบไปลึกคึกโครมมายังไงมันก็เป็นไปอย่างนั้นแหละ นิสัยที่สร้างเวรสร้างกรรมชอบละลานชอบหาเรื่องหาราว ชอบสร้างความเดือดร้อนให้ตนเองผู้อื่นยังไงมันก็ไปอย่างนั้นแหละ คือไปตามนิสัยเดิม ไม่มีอะไรที่ผิดปกติ ไม่มีอะไรที่น่าสรรเสริญ ไม่มีอะไรที่น่าพอใจ แต่ว่าแต่ผู้อื่นตัวเราเองเราก็ไม่พอใจ ตัวเราเองก็ไม่ภูมิใจ เพราะเราไม่ได้อะไรขึ้นมาเลย เรานั่งจริง เรายืนจริงเราเดินจริง แต่เราก็ไม่รู้เราเดินไปไหนเรานั่งไปไหนเรายืนไปไหน เราทำอะไร ธรรมโลกุตระนี่เขาเรียกว่าธรรมชี้ ไม่ใช่เราเอาคัมภีร์มาอ่าน คือชี้ให้ดูว่านั่นคือโลกนะนี่คือธรรมนะ โลกและธรรมเนี่ยอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่ตัวของเรา ทุกรูปทุกนามตกอยู่ในอริยกสัจสี่ คือสี่ข้อน่ะทุกสมุทัยนิโรธทุกคนมีอย่างนั้นแต่มากน้อยแค่ไหนไม่รู้ การที่จะมีมากหรือมีน้อยระหว่างคดีโลกคดีธรรมนั้น อยู่ที่การสะสม พระเจ้าจึงบอกว่าอย่าดูถูกกันเห็นมนุษย์อย่าดูถูกมนุษย์เห็นสัตว์อย่าดูถูกสัตว์ อย่าลืมว่าสัตว์มันก็เป็นอรหันต์ได้ แต่ขณะนี้เขาเป็นสัตว์ใช้กรรม ยังไม่สามารถจะผุดเกิดเป็นมนุษย์สร้างความบริสุทธิ์เหมือนเรา อย่าไปดูถูก คนยากคนดีคนมีคนจน เศรษฐีขี้ข้าราชาอะไรก็ช่างอย่าไปดูถูกกัน เพราะนิสัยนั่นคือการเปลี่ยนแปลง ถ้านิสัยของธรรมเขามีมากเขาแสดงเรื่องศีลธรรมมาก ความประพฤติที่ดีงาม แต่ถ้านิสัยคำเขามากเขาก็ธรรมดา ก็จะต้องเป็นคนกักขระ โหดร้าย แข็งกระด้าง